สวัสดีจ้า อากาศเย็นๆ หิมะตกแบบนี้สิพาไปย่าง เบิ่งอาหารที่คนเกาหลีมักมานั่งกินค่ะ หรือว่าเป็นอาหารที่หากินง่ายๆ อ่า ข้างทางค่ะ ที่คนทั่วไปก็รู้จักคนมาเกาหลีก็สิรู้จักเมนูนี้ดีค่ะ อันนี้สิพาไปกินโอเด้งค่ะ หรือว่าลูกชิ้น อ่า แช่น้ำของเกาหลี แล้วก็สิมีต๊อกโบกิ แล้วก็ซุนเดไส้กรอกเลือดจ้า นี่จ้าบรรยากาศการนั่งกินของเกาหลี สิมีอยู่ตามตลาดตามข้างทางตามซอกตามมุมจ้า มาถึงแล้วจ้านี่จ้าหน้าตาสิเป็นจั่งซี้เขาเรียกว่าโอเด้งจ้า แถวฉันอยู่ไม้ละพันวอนเด้อค่ะ ประมาณยี่สิบเจ็ดบาท มาฮอดก็เอาแก้วก่อนเลยจ้าใบหนึ่ง แก้วนี้สามารถตักน้ำซุปเนี่ยกินได้เรื่อยๆจ้าแล้วแต่คนสิมัก ฉันมากินแบบนี้จ้า เขาก็สิแช่น้ำไว้ให้มันสุกแบบนี้จ้า แล้วก็สิมี อ่า ซอสอยู่ข้างๆ เราสิเทราดก็ได้ เราบ่เทราดก็ได้จ้า แต่ว่าฉันว่านัวแล้วฉันบ่ได้เทราดหยังจ้า นี่จ้าการกินของคนทั่วไปหรือคนเกาหลีเขาก็สิมายืนกินแบบนี้จ้า อยากกินจักไม้ก็เลือกเอา อันนี้กินหันหน้าหันหลังนี่คือว่าแบบว่า เตรียมพร้อมตลอดจ้า <laughs> บ่แม่นหยังดอกหันหน้าหันหลังเบิ่งทางหนีทีไล่ตลอดจ้า เตรียมแล่นตลอด บ่แม่นจ้าหยอกหยอก หันหน้าหันหลังซื่อๆจ้ามาคนเดียว นี่จ้าน้ำ ซดโกกโกกอากาศเย็นๆคนเกาหลีเขามักไปซดน้ำร้อนๆนี่ค่ะ น้ำก็สินัวๆจ้ะเขาเจ้าใส่เครื่องใส่ อิหยังลงไปก็สิออกนัวๆแหน่จ้ะ แล้วก็ตามร้านแบบนี้ก็สิมีต๊อกโบกิค่ะ มีสองรสสามรส แล้วก็สิมีต๊อกโบกิ มีซุนเด นี่จ้าน้ำ ออกสีเหลืองๆคล้ายๆใส่ รสดีของเกาหลีจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะน้ำซอสจ้า ฉันก็ได้กินได้แค่สองไม้นี่ล่ะจ้ะ ไม้ละหนึ่งพันวอนจ้า สองพันวอน แล้วก็ เว้าถึงอาหารเกาหลีแล้วจ้ะ ก็ไปกินก็แทบสิบ่รู้จักชื่อดอกเขาพาไปกินก็ไปกิน ตั้งแต่อั่นมาฮอดเกาหลีจน ทุกมื้อนี้บ่รู้ว่าเจ้าของเป็นคนกินอาหารเกาหลีแซ่บทุกอย่างตั้งแต่ตั้งแต่ตอนใดจ้า มารู้ตัวอีกเทื่อหนึ่งก็ มีแฟนเป็นคนเกาหลีแล้ว